สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้มาพบกับครูแพรวอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแพรวจะมาสอนเรื่องคำบุพบทนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปดูคำบุพบทนะคะ เรามาทบทวนคำในภาษาไทยกันก่อนว่า มีคำอะไรบ้าง มีทั้งหมดกี่ชนิดนะคะ ไปดูกันเลย อ่ะ ดูนี่เลยนะลูกคำในภาษาไทยเขาบอกว่ามีทั้งหมดเจ็ดชนิดนั่นเอง ชนิดที่หนึ่งคือคำนาม สอง คำสรรพนาม สาม คำกริยา สี่ คำอุทาน ห้า คำบุพบทที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั่นเอง หก คำสันธาน เจ็ด คำวิเศษนั่นเอง นี่ก็คือคำในภาษาไทยนะคะ มีทั้งหมด เจ็ดชนิดนั่นเอง เด็กๆจำไว้เลยนะคะ มีเจ็ดชนิด หนึ่งคำนาม สองคำสรรพนาม สามคำกริยา สี่คำอุทาน ห้าคำบุพบท หกคำสันธาน และเจ็ดคำวิเศษนั่นเอง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำบุพบทกันเนาะ จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลย อ่ะ คำบุพบทคืออะไร ดูที่คำว่าบุพะก่อนนะลูก บุพะคำนี้ แปลว่าก่อน แปลว่าหน้า ส่วนคำว่าบท แปลว่าเนื้อหา แปลว่าข้อความ คำบุพบทก็เลยหมายความว่าคำที่อยู่ก่อนหน้าข้อความ จะเป็นอย่างไรไปดูต่อไปกันเลย เขาบอกว่าคำบุพบทเนี่ย เป็นคำที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำหรือประโยคเพื่อให้รู้ว่าคำหรือประโยคที่อยู่หลังบุพบทนั้นมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับคำหรือประโยคที่อยู่ข้างหน้าอย่างไร พูดง่ายๆเลยลูก คำบุพบทก็คือคำเชื่อมนั่นเอง เชื่อมให้มันมีความหมายว่าความหมายของคำหรือประโยคนั้นมันเป็นมันเกี่ยวข้องมาสัมพันธ์กันอย่างไรเนาะ จะมีอะไรบ้างไปดูต่อไปกันเลย อ่า นี่เลยหน้าที่ของคำบุพบท เขาบอกว่าเป็นคำที่ใช้หน้าคำนาม คำนามคืออะไรเราเคยเรียนไปแล้ว คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ใช่ไหมลูก เช่นหนังสือโต๊ะเก้าอี้พัดลมวัดโรงเรียนเป็นต้น คำสรรพนามคืออะไร คือคำที่ใช้เรียกชื่อแทนคำนามคำนาม เช่น เธอ ฉัน เขา คุณ ข้าพเจ้า อาตมาก็จะเป็นคำที่พระใช้ใช่ไหมลูก คำกริยาก็คือคำแสดงอาการของคนสัตว์ใช่ไหมลูก เดินนั่งนอนกิน อ่า คำวิเศษเป็นยังไง เช่นคำว่าเปรี้ยว หวาน สูง ยาว อะไรแบบนี้เป็นต้นนะลูกนะ เขาบอกว่าเป็นคำเชื่อมหน้าคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ หรือนำหน้าประโยคซึ่งทำหน้าที่เชื่อมคำหรือกลุ่มคำ ให้ต่อเนื่องและมีความสัมพันธ์กันนะลูกนะ จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลย อ่ะ มาดูประเภทของคำบุพบทนะลูก ในหนังสือจะมีอยู่ประมาณสี่ประเภท แต่อันนี้ครูเพิ่มให้อีกสองนะลูกนะ ประเภทที่หนึ่ง คำบุพบท อ่ะ ประเภทของคำบุพบทนะลูก ขออภัยเมื่อกี้ครูบอกว่าคำนามเนาะ ประเภทของคำบุพบทก็จะมีหกประเภท แต่ในหนังสือมีแค่สี่ประเภทนะลูกนะ อันนี้ครูเพิ่มให้ ประเภทที่หนึ่ง คำบุพบทบอกตำแหน่ง ประเภทที่สอง คำบุพบทบอกเวลา ประเภทที่สาม คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ สี่ คำบุพบทบอกที่มาหรือสาเหตุ ห้า คำบุพบทบอกความมุ่งหมาย และหก คำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องนั่นเอง อ่ะ ไปดูแต่ละชนิดเลยว่าเขามีคำว่าอะไรบ้างเนาะ ไปดูกันเลย อ่ะ หนึ่ง คำบุพบทบอกตำแหน่งก็จะมีคำว่า ใต้ บน ริม ชิด ใกล้ ไกล ที่ บอก ใน อ่า นี่ก็จะเป็นคำบุพบทบอกตำแหน่ง จะมีตัวอย่างอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยลูก อ่า ตัวอย่างแรกบอกว่า ผมมีกล้องถ่ายรูปอยู่ในกระเป๋า คำว่าในคำนี้ก็คือคำบุพบทนั่นเอง บุพบทบอกตำแหน่ง ซึ่งบอกว่ากล้องเนี่ยมันอยู่ในกระเป๋า ตัวอย่างที่สอง เรานั่งเล่นชิงช้าที่สวนสาธารณะ คำบุพบทก็คือคำว่าที่นั่นเอง เห็นไหมลูกเนี่ยคำนี้คำว่าที่นั่นเอง ต่อไป อ่า เด็กๆนั่งบนหลังคุณพ่อก็บอกตำแหน่งให้รู้ว่าเด็กๆอยู่บนหลังใครลูก หลังคุณพ่อนั่นเอง ต่อไป สอง คำบุพบทบอกเวลาก็จะเป็นคำว่า จะมีคำว่าตั้งแต่ แต่ ณ เมื่อ จน จนกระทั่ง อย่างเช่น ฉันกินข้าวตั้งแต่เช้า ฉันเล่นจนกระทั่งค่ำ อ่า จะมีตัวอย่างอะไรอีกไปดูกันเลย ตัวอย่างที่หนึ่งฉันอ่านหนังสือตั้งแต่เด็กจนโต เห็นไหมลูกคำว่าตั้งแต่ก็คือคำบุพบทบอกเวลานั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่สองเราทำงานบ้านจนกระทั่งดึก คำบุพบทก็คือคำว่าจนกระทั่งนั่นเอง ต่อไปชนิดที่สาม คำบุพบทบอก ความเป็นเจ้าของก็จะมีคำว่าของคำว่าแห่งนะลูกนะ ไปดูตัวอย่างกันต่อไปเลย ตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่าแตงโมชิ้นนี้เป็นของฉัน หรือว่าส้มผลนี้เป็นของน้อง คำบุพบทก็คือคำว่าของนั่นเอง คำว่าของนั่นเอง ต่อไป ตัวอย่างที่สองครอบครัวของเราอบอุ่นมาก คำบุพบทก็คือคำว่าของเหมือนกัน อ่า ต่อไป ตัวอย่างที่สาม ญี่ปุ่นเป็นเมืองแห่งความฝัน อ่า คำบุพบทอันนี้ก็คือคำว่าแห่งนั่นเอง หรือว่าจะเป็นตัวอย่างว่าโรงเรียนของฉัน โรงเรียนแห่งนี้เป็นของพวกเราทุกคนก็ได้ อันนี้เป็นคำบุพบทลูกคำว่าแห่ง อ่า ต่อไปคำบุพบทชนิดที่สี่ก็คือคำบุพบทบอกที่มาหรือสาเหตุก็จะมีด้วยโดยเพราะเหตุจากนั่นเอง ถ้าบอกสาเหตุที่มาก็จะมีคำเหล่านี้นะลูกนะ จะเป็นมีตัวอย่างอะไรบ้างไปดูกันเลย อ้าว ตัวอย่างที่หนึ่ง ฉันมีความสุข เพราะอะไรลูก เพราะได้ทานอาหารฝีมือใครคะ แม่ เห็นไหมลูก อันนี้บอกที่มาหรือสาเหตุเห็นไหมลูก เขามีความสุขเพราะเขาได้กินอาหารใครทำคะ แม่เป็นคนทำ คำบุพบทก็คือคำว่าเพราะนั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่สอง คุณพ่อเดินทางโดยเครื่องบิน ซึ่งเขาก็บอกที่มาว่าคุณพ่อเนี่ยมาโดยวิธีไหนก็คือมาโดยนั่งเครื่องบินนั่นเอง ต่อไปชนิดที่ห้า คำบุพบทบอกความมุ่งหมาย ก็จะมีคำว่าเพื่อ คำว่าต่อ คำว่าแก่ คำว่าแด่ คำว่าเฉพาะ คำว่าสำหรับ ก็ครูก็มีตัวอย่างมาให้ดูเหมือนเดิม ไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ อ่า ตัวอย่างที่หนึ่ง แม่ทำทุกอย่างเพื่อลูก อ่า ตัวอย่างที่สอง ของขวัญชิ้นนี้สำหรับคุณตา ตัวสีแดงๆนี่ลูกก็คือคำบุพบทนั่นเอง ต่อไปครูถ่ายทอดความรู้แก่ฉัน อ่า จะมีสองอย่างนะลูก มีคำว่าแก่กับคำว่าแด่ ที่ครูจะให้ข้อสังเกตไปว่าให้เรารู้เอาไว้นะลูก คำว่าแก่เนี่ย คนที่มีอายุมากกว่าเนี่ยลูก จะใช้กับคนที่มีอายุน้อยกว่าเหมือนครู ใช้กับนักเรียนจะใช้คำว่าแก่ แต่เราถ้าเราอายุน้อยกว่า เราจะใช้คำว่าแด่นะลูกนะ อย่างเช่น นักเรียนมอบของขวัญแด่คุณครู แต่ถ้าเป็นครูมอบให้นักเรียนก็จะใช้คำว่าแก่ ครูมอบของขวัญแก่นักเรียน ถ้าผู้ใหญ่กว่าเรา เรามอบของขวัญให้ผู้ใหญ่เราจะใช้คำว่าแด่ แต่ถ้าเราให้สิ่งของคนที่ผู้ใหญ่ให้สิ่งของแก่เราก็จะใช้คำว่าแก่นะลูกนะ อ่า ไปดูต่อไปกันเลย จบหรือยังนะ อ่า ชนิดที่หก คำบุพบทบอกความเกี่ยวข้อง อ่า อันนี้ครูก็จะมีคำว่าโดย คำว่าด้วย คำว่าอัน คำว่าตาม คำว่าจาก คำว่ากับนะลูกนะ มีตัวอย่างอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ตัวอย่างแรก ฉันชอบอ่านนิทานกับนิยาย ตัวสีแดงๆคำว่ากับนะลูกคือคำบุพบท ตัวอย่างที่สอง ผมปั้นดินน้ำมันตามคำสั่งของพี่สาว อ่า คำว่าตามก็คือคำบุพบทนะลูก ตัวสีแดงๆ ตัวสีแดงๆตรงนี้ อ่า ก็คือคำบุพบทนั่นเอง ต่อไปพ่อหั่นหัวหอมด้วยมีด คำว่าด้วยก็คือคำบุพบทนั่นเอง อ่า เห็นไหมลูก อันนี้ก็คือคำบุพบท อ่า เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะลูก คำบุพบทก็คือคำเชื่อมนั่นเอง เชื่อมข้อความให้รู้ว่าเป็นอย่างไร ก็จะมีบอกตำแหน่ง มีอะไรอีกคะลูก บอกความเกี่ยวข้อง บอกสถานที่ บอกความเป็นเจ้าของ บอกที่มาหรือสาเหตุ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะลูก วันนี้ครูแพรก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ สุดท้ายนี้ขอบคุณสื่อสวยๆจากเพจจับกระดาษมาสร้างสื่อบายครูอิงเหมือนเดิม บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ